ใช่
อ๋ออยู่ท่าใหม่เหรอนี่มาจากท่าใหม่กันทุกคนเลยเหรอ
ใช่
จ้ะ
โอ
บ้านใกล้กัน
้ นะครับก็
แล้วจะอยากจะมาดูยาเขาเนี่ย
จริงๆแหมหลักๆเลยยามันก็ไม่เท่าไหร่นะพี่นะแต่ปรับค่า pH ดินให้เป็นกลางแล้วกันฮะใช้อะไรก็งามครับพี่ใช่ครับ
โอ้
ที่เราไปถามร้านขายยาว่าถ้ายาอะไรงามไอ้ตัวนี้ปุ๋ยนำเข้าจากอิสราเอลจะใช้แล้วดีถ้าดินพี่เป็นกรดอ่ะมันโดนมันตึงธาตุอาหารไว้ยังไงพี่ก็ไม่งามแต่ถ้าพี่โดนละไม้65 บาทเนี่ยมันเป็น คือผมนะผมอยากให้ใช้นะหลักๆแล้วอ่ะถ้า pH ดินเป็นกลางแล้วใส่ปุ๋ยนิดๆหน่อยๆก็งามครับ
อืม
ลองดูครับลองดูผมไม่ได้มีคือไม่อยากให้มาที่ลำบากแล้วมาซื้อกับผมนะซื้อที่ไหนก็ได้แต่ว่าขอให้ pH ดินที่เป็นกลางก่อน
อืมต้องเอาพีให้ก่อน
ใช่ไหมครับ แล้วพี่ดูสภาพสวนผมนะสวนพี่นะแตกต่างกันเยอะ ของผมเนี่ยพี่ดูดินโคกก็ไม่ยกครับแล้วที่ต่ำแล้วเป็นทรายด้วย
อ่าส่วนก็ต่าง อืม อืม
แต่พอ pH ดินเป็นกลางปุ๊บแล้วเราพี่ลองดูพี่คือดูผมจะไม่ได้ทิ้งใบไม้กิ่งไม้อะไรไม่ทิ้งไปไหนนะทิ้งไว้ในโคนอย่างเดียวฮะ ที่ผม แล้วก็พี่ถ้าไม่กลัวรกนะคือตอนนี้นะพี่ที่ผมเอารกเนาะพี่ลองเดินดูนะ
ได้เดินได้เนี่ย
คือ
ก็แบบนี้
คืออย่างนี้นะครับ ผมจะทำใบอ่อนพร้อมกับดอกผมก็จะฉีดหญ้าจังหวะที่ผมจะดึงดอกจนที่เป็นดอกแล้วดอกสัก
โอ้
30% เนี่ยผมก็จะฉีดยาฆ่าหญ้า แล้วจะทำใบอ่อนพร้อมกับดอกพร้อมกันเลยแล้วกำหนดตำแหน่งลูกทรงลูกมันจะได้ แค่นั้นแหละครับพี่ที่ว่ารกๆเนาะแต่อย่างนี้นะพี่นึกสภาพเนาะเราชาวสวนเราเกลียดง่ายหญ้าเนาะพี่เนาะที่ผมพูดหลายๆหนนะหญ้ากับรากทุเรียนประสานกัน แต่เมื่อตัวใดตัวหนึ่งมันยุบก็คือหญ้านะยุบพอหญ้ายุบเกิดโพรงอากาศเนาะรากทุเรียนจะแตกใบอ่อนง่าย พอจินตนาการออกนะจะดึงใบอ่อนพวกนั้นจะง่ายครับพี่แต่ถ้าไม่ออกถ้ากิ่งภายในลำต้น เริ่มเป็นดอกแล้วพี่มองว่าเป็นดอกบ้างแล้วนะฮะพี่ใช้ 13-0 เปิดตะดอกเราฮะ 13-0 สาหร่าย จุลธาตุเนาะฉีดใต้ท้องกิ่ง พอเริ่มเป็นดอกแน่ๆแล้ว 20% พี่ก็ใช้ค่อยบวกแคลเซียมโบรอนลงไปจังหวะแรกไม่ต้องบวกนะบวกจังหวะที่ว่าดอกค่อยบวก
อืม
พอเป็นแน่ๆแล้วประมาณ 20% เนาะประมาณเนี้ยหยิบตีนหนูแล้วฮะพี่ก็ใส่โยนสูตร15ครั้งแรกโลนึงก่อนไซส์ผมนะโลนึง
ไปนี่
ครับแล้วยอดเริ่มกระดกแล้วสังเกตง่ายทุเรียนอะแต่ใบอ่อนยอดจะกระดก
น่ะสิฮะ
ถ้ามันยังนิ่งอยู่ยังไม่กระดกพี่ตัดเลยครับปลายยอดตัดเลยตัดปลายยอดนะน้องพอนึกออกเนาะปลายยอดทรงๆนะครับตัดเลยฮะตัดเลย
อืม อืม
อย่างงู้นนะเสื้อผ้าบอกงั้นนะ
น่ะ
มันจะช่วยกระตุ้นในการออกดอก เราจะทำให้เราทันแต่ถ้าพี่ไปรอใจเย็นเฮ้ยเดี๋ยวดอกฝ่อดอกอะไรพี่ครับมันกลายเป็นว่าใบอ่อนก็
อ๋อ
ใบก็ยังไม่ทันกลางไอ้ดอกก็ กำลังจะบานนะมันจะร่วงตอนนั้นจะพลาดพี่จะตัดสินใจทำแล้วพี่ต้องทำให้ได้เลยฮะ
อืม ที่ต้องตัดออก
ตัดใบอ่อนทิ้งไปเลย
ไม่ใช่พี่ดึงใบออกให้ออกตัดยอดหมายถึงว่าตัดยอดเพื่อให้แตกใบอ่อนทั้งต้น
อ๋อ
พี่ออกไหมตัดปลายยอดอย่างเงี้ยถ้าสมมุติว่าโยนสูตร15แล้วยังไม่ออกใบอ่อนนะ
อ่า
พี่ต้องตัดปลาย แล้วยังไงก็แล้วแต่หลังจากใส่ครั้งแรกอีก10 วันพี่ต้องตามอีกสมมติครั้งแรก1 โลครั้งที่2พี่ต้องใส่ครึ่งโล
ตัดปลายตรงไหนคุณโรจน์ครับ
ตัดปลายกระโดงตัดยอดนะครับอย่างเงี้ยปลายยอดอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
ไปกิ่งไปกิ่ง
ไป
นี่ผมไม่มีชัดๆอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยประมาณเนี้ยพงเนี้ยตัดนี่เลย
อ๋อ
ตัดประมาณสักต้นเนี้ยประมาณสัก50 ยอด
อ๋อไปตุ่ม
ประมาณเนี้ยก็ออกแล้ว คือเรากลัวกันเรื่องใบอ่อนก็ออกดอกก็บาน แล้วจะร่วง
อ่า อืม
ที่เราไม่กล้าทำกันเนาะแล้วเราไปเจอลูกไข่ไก่แล้วเราร่วงหมดเลยเอ้ยแต่ใบอ่อนแล้วร่วงปีที่แล้วครับพี่
อ๋อ
ใช่
อันนี้ก็คือทำดอกกับใบพร้อมกันใช่ไหมให้มันไม่
พร้อมกันครับ ลดปัญหาน้องถ้าน้องตวางตำแหน่งเนาะแล้วเป๊ะเลยครับวางตำแหน่งแล้วเป๊ะเลย
ครับ
เราไม่ต้องไปเสียอารมณ์ตอนใบอ่อนแล้วร่วง
อืม
แล้วบิด คือมันทำได้มันจะดีกันเยอะฮะดีกันเยอะแล้วก็ไม่ใช่เรื่องยากนะ คนจะพูดกันยากยากคืออย่างเงี้ยครับอย่าไปหลงกลผมก็ไม่ได้ขายปุ๋ยนะอย่าไปหลงกลขายปุ๋ยขายยาฮะเราจะไปแก้ปัญหาคือเจ๊นึกออกไหม
ใช่พอใบมาแล้ว
ยอมแล้วกู
อัดเข้าไป
หมดเท่าไหร่ลิตรละพันลิตรละ500 ก็ซื้อ
อัด เอออืม เออ
ถ้าเราแก้ปัญหาตรงนี้ได้เราจะไปซื้ออะไรล่ะครับไม่ต้องใช้เดินปุ๋ยเดินน้ำปกติคุมน้ำปกติเรา แค่นั้นแหละครับ แล้วเนี่ยที่ผมจะให้ดูคือไม่เป็นโรคครับใช้ยาไอตัวที่ของผมเนาะกิ่งแห้งกิ่งระเบิดเนี่ยไม่เป็นฮะไม่เป็น
ราศีภู
เลยครับของผมเนี่ยเดินดูได้ทุกต้นฮะเดินดูได้ทุกต้นเลยฮะไม่เป็น
อืมของฉันกำลังจะเป็นอยู่กำลังเป็นอยู่
เจ๊ ใช้สารบ้างไหมเคยใช้ไหม
เคยใช้
นานยังครับ
ใช้สอง
10 กว่าปีปีหลายหน
ปีที่แล้ว
สองปีละหน
โอ้ น้องร่มไป
ปีสองหนด้วยซ้ำน่ะ
เหรอ
ปีหนน่ะแต่เราไอ้ส่วนที่ไหนฉีดแล้วเราไม่ได้ฉีดเนาะ
ไอ้ตัวที่ไม่ออกมันก็ซ้ำ
อ๋อครับ
ใช่ใช้อยู่
มันอย่างนี้เนาะบางทีสารเจ๊ใช้โดสสูงไหม
ตาม
500อ่ะ
500 ต่อ 200 ลิตรใช่ไหมฮะ
500
มันก็ไม่สูงนะครับไม่สูงเนาะคืออย่างเงี้ยสารมันจะมีอาการปะทุนะคืออย่างนี้นะหลักการเจ๊คิดง่ายๆนะถ้าเราสะสมอาหารมาดีปุ๋ยทางดินดีเนาะ แล้วใบอ่อนเจ๊คุมไว้ไม่ยอมให้ออกนะคุมไว้ไม่ยอมคือกรณีที่มันจะเน่ามันจะเป็นราศีชมพูอะไรนะหนึ่งใบอ่อนไม่แตกสองดอกไม่ออก มันสมบูรณ์นะเจ๊นึกออกไหมสมบูรณ์คือรากก็ดูดเนาะใบก็ไม่ออกดอกก็ไม่ออกมันเจ๊ครับเราเป่าลูกโป่งตลอดเวลาไงก็แตกครับคือแตกปุ๊บแล้วเจ๊ไม่ได้ปรับค่า
อาหารเกิน
pH ดินมั้ย คือตอนเนี้ยเชื้อไฟทอปธอร่ามันมีอยู่แล้วครับของผมก็มีแต่พอ
เออ
มันเป็นกรดเนาะมันกลายเป็นเข้าง่ายเข้าทำลายรากได้ง่ายเนี่ยปัญหาครับไอ้ราสีชมพูมันประเด็นหลังครับคือแน่ๆเจ๊เซลล์มันแตก เซลล์มันแตกเจ๊ครับถ้าเราใช้เชื้อไอ้ใช้นี่เนาะแคลเซียมบดไอ้ใช้ไอ้โดโลไมต์หวานนะน้องจะรู้เนาะมันจะมีแคลเซียมกับแมกนีเซียม
อืม เนี่ย
ใช่
อืม
ไม่ใช่เจ๊วันระหว่างวันนี้แล้วพรุ่งนี้มันจะดีนะเดือนหน้าจะดีนะมันใช้เวลา3
ระยะยาว
เดือน แต่เจ๊ครับเมื่อเซลล์มันแข็งแล้วเนาะไอ้เชื้อไฟทอปธอร่ามันก็ทำอะไรเราไม่ได้
อืม อืม
ผมจะพูดทุกครั้งเรื่องโดโลไมต์อ่ะแต่ผมไม่เคยอธิบายเชิงลึก
อืม
ถ้าอธิบายเชิงลึกผมไม่ได้จบเกษตรครับผมไม่กล้าพูด
คุณโรจน์ครับ
แต่ว่าหลักการเป็นอย่างนี้
คุณโรจน์ครับพอเสริมนิดหนึ่งโดลไม้ อะไรแคลอะไรนะฮะแมกนี
แคลเซียม
แคลเซียมแมกนีเซียม
แล้วก็ปูนขาวนี่เหมือนกันไหม
เอ้ยไม่เหมือนครับไอ้ปูนขาวมันร้อนนะน้องน้องรู้นะเราอยู่ใกล้ทะเลเรารู้บ่อกุ้งนะพวกบ่อกุ้งมันจะใช้ปูนขาวเนาะเพื่อฆ่าเชื้อ
ขาวร้อน
แต่ปูนขาวนี่ใช้ได้นะครับใช้ได้ในกรณีที่ว่าเราจะปลูกทุเรียนใหม่ๆเนาะเราไถแปลงเนี่ยเราหว่านปูนขาวแล้วไถเขาเนี่ยได้
อืม
แต่ถ้าเราปลูกทุเรียนแล้วปูนขาวห้ามเลยครับมันร้อนนะน้องนะเราวะ
pH สูงนะครับ pH 10เลยปูนขาว
อื ม
ครับครับใช่ครับเนี่ยฮะน้องคุยน้อง
อ๋อ
มันน็อกทุเรียน
จะเข้าใจครับเราต้องใช้โดโลไม้อย่างเดียวครับโดโลไม้
และอีกตัวหนึ่งโดลไม้ปูนขาวและอีกตัวหนึ่งคืออะไรครับ
ยิบซ้ำครับยิบซ้ำ
ยิบซ้ำ
ในกรณีแถวศรีสะเกษนะ pH มัน7แล้วเนี่ยต้องใช้ยิบซ้ำโดโลไม้ก็ห้ามใช้
อ๋อ
เพราะเดี๋ยวใช้มากไปมันเป็นด่าง
อ๋อโดลไม้คือถ้าใช้เยอะไปด่าง
ด่างครับเป็นด่างครับ
อ๋อก็เลยต้องใช้ยิบซ้ำช่วย
ยิบซ้ำคือให้แคลเซียมกับแมกนีเซียมแต่ pH ดินไม่ขึ้น
อ๋อ
ครับฮะ
เชิญพี่ๆมาจาก
อ่า
ทาง
ดีแล้วค่ะทำไม
ที่ไหนนะ มาจากท่าใหม่เนาะพี่กบขอทำคลิปไปด้วยเลยนะฮะเป็นการแบ่งปัน
ลองดูนะลองดูนะคือใช้ต่อเนื่องนะมันจะขยายของมันปกตินะขยายปกติเนี่ย
อันนี้กี่ปีฮะเนี่ย
อืม
ทุเรียนนี่7 ปีครับ7 ปีแต่ผมปลูกแซมขนุนนะมันจะไม่สวยเจ๊เดินดูเลยครับเดินดูเลยครับ
อ่ะ เดี๋ยวเชิญชมกันเลยนะครับ
มันร้อนแล้วนะ
แล้วก็ถามได้เลยนะฮะไหนๆมาแล้วเผื่อเพื่อนๆในคลิปเขาดูด้วยนะครับ
ผมอยากให้เดินดูต้นนะมันไม่เป็นโรคเลยฮะเจ๊ลองใช้แคลเซียมไอ้เนี่ยไอ้
เดี๋ยวมาไหม
โดโลไมต์เนี่ยมันถูกโอ้เจ๊ไม่ต้องไปเอาปุ๋ยอิสราเอลไม่ต้องไปอะไรดี
โอ้แล้วนะ แล้วนะแค่เนี้ย
ๆครับพี่ดูสภาพผมดิผมคือ
น้ำหยด
อยากให้เป็นกำลังใจเนาะของผมแย่ขนาดนี้ผมยังได้กินปีแล้วต้นนี้ก็70 ลูกมันก็อยู่ได้เจ๊ครับ น้องเนาะน้องผู้ชายน้องจินตนาการดูได้ไม่ต้องเชื่อผมนะ เจ๊ครับเราใช้หัว500 ลิตรต่อชั่วโมงนะเจ๊เปิด40 นาทีนานแล้วนะ45 40 นานแล้วนะอุณหภูมิเจ๊นึกออกไหมช่วงเดือน มีนาเมษามันร้อนเจ๊ครับถ้าเจ๊ใช้หัวผมนะ ผมไม่ได้ใช้ให้ใช้แบบผมนะจินตนาการดูผมตีน้ำ2 ชั่วโมงอุณหภูมิในนั้นจะเย็น และลูกจะขยายดีครับ
คือน้ำก็หมดเท่าเดิมเหมือนเดิม
น้ำก็เท่าเดิมครับน้ำเท่าเดิมแต่ว่าแล้วรากตะขาบเรารู้นะมันกินแค่นิดเดียวครับรากมันเนาะ เจ๊ลองจินตนาการดู ลองใช้ฮะ
ก็ปะอ้วนเขาไปใช้นี่
แต่ว่า แต่ผมเนาะที่ผมทำงี้ไม่ใช่ว่าผมรู้นะผมรู้ทีหลังอาจารย์เข้ามาบอก ผมเนี่ยทำงี้เพราะว่าผมไม่มีตังค์จะวางระบบน้ำผมก็เอาอย่างนี้ฮะ แล้วปีเนี้ยปีแรกผมได้ตังค์นะผมไม่ใช่หนี้ก็หมดไม่มีตังค์เหลือลงทุนผมไม่มี แต่ว่าคือผมกล้าให้มาดูเพราะว่า บางคนก็ว่าต้นนึงเนี่ยต้นเนี้ยผมลงทุน500เนี่ยมันเขาไม่เชื่อนะ แต่ที่ผมบอกนะใส่ปุ๋ยโลเดียวถ้าเราปรับค่า pH ได้เป็นดินเป็นกลางเนาะมันงามครับมันงามลองดูครับ
อืม
แต่อย่างนี้นะอย่าหว่านเฉพาะโคนเนาะผมเป็นห่วงบางคนไม่เข้าใจนะหว่านแค่เคยหว่านปุ๋ยแค่ไหนหว่านแค่นั้นไม่ใช่นะครับ สมมุติว่าผมบอกให้ใส่3 กิโลต่อต้นนะเรื่องจริงเลยครับใส่3 กิโลต่อต้นเจ๊คำนวณเลยครับว่าเนี่ย10 ต้นนะใส่30 โลแล้วหว่านทั่วแปลงเลยครับมีดินตรงไหนหว่านให้ทั่วเลย
อืม
ฮะแล้วก็จะดีเองฮะ
ใช่หลากมันไปไกลนู่นไปนู่นชน
ครับกำไปไกลเกิน
ไปทั่วกันแล้ว
กันหมดแล้วชนกันหมดแล้วเนี่ย
ฮะ น้องลอง
คุณโรจน์ครับ
น้องเคยดูงานวิจัยของดร.สุมิตาไหมครับ
ดูครับ
พี่ครับเรานะดร.สุมิตาบอกให้ใส่โพแทสเซียมเยอะๆนะ15 5 20อะเนาะ
ครับ
แต่อย่าลืมนะครับโพแทสเซียมแคลเซียมแมกนีเซียม3ตัวเนี่ยถ้าไม่ balance กัน มันจะทำให้ทุเรียนเรามันบล็อกธาตุอาหารนะครับมันจะเป็นปฏิปักษ์ต่อกันเอง ต้องพอดีครับสูตรที่เขาบอกนะ15 5 20เนี่ยพอดีแล้ว
อืม
ในเมื่อสมมตินะสมมติเจ๊ใส่ปูนเนาะเจ๊ต้องเอา โพแทสเซียมหวานเดียวๆเลยครับเดียวๆต้นละสัก2 ขีดไงก็ได้หวานเลยเพื่อให้มัน balance กัน ถ้าอย่างใดอย่างหนึ่งมันมากมันจะข่มไปตัวน้อย
อืม
เพราะว่าในปูนโดโลไมต์มันจะมีแคลเซียมกับแมกนีเซียม
อืม
โพแทสเซียมไม่มี
อ๋อ
ก็โพแทสเซียมคือ 0060 น้องจะเข้าใจครับมีน้องผู้ชายมาด้วยเนี่ยคือเราเอางานวิจัยมาคุยกันนะไม่ใช่มาดูผมแล้วซื้อยาผมนะ
อืม อืม
เอางานวิจัยไปใช้ครับพี่แล้วพี่จะประหยัดตังค์นะ พี่ทำต้นละ500พี่ได้ต้นละ20,000นะ
อืม
พี่ครับก็ดีแต่วันหนึ่งมันเหลือทุเรียนโล50ก็ช่างมันนะครับพี่เราก็ได้กำไร
อืม
แต่ถ้าพี่ยังทำต้นละ
อืม
2,500 3,000นะพี่ปัญหาจะเกิดแล้วครับจะเครียด
อืม
อืม ตอนนี้ทุเรียนมีการโฉบสารแล้วครับแล้วสภาพปัจจุบันเนี้ยตอนนี้ล่าสุดเลยครับเป็นอย่างไรบ้างครับเพื่อนๆครับ <laughs> คุณ
ครับ ฮะ มันเริ่มจะเพิ่งผมเพิ่งโฉบได้ประมาณสัก20 วันเนาะ
มีบางคนถามมาว่าเรื่องของโฉบสารแล้วครับ แล้วก็มีปัญหาเรื่อง
ต้นเน่าใช่ไหม
ต้นเน่า
อันนี้ที่ผมพูดกับพี่เมื่อกี้
อืม
<laughs> คืออย่างเงี้ยครับพี่คือพูดย้อนมาโดโลไมต์อีกแล้วโดโลไมต์ต้องใช้เพราะว่าเซลล์มันไม่แข็งแรงเนาะก็เหมือนเราเป่าลูกโป่งอย่างที่คุยเมื่อกี้ เราทุเรียนดูดน้ำได้แดดอย่างนี้ด้วยนะดูดน้ำเนาะดูดน้ำใบก็ไม่แตกใบอ่อนดอกก็ไม่ออกมันจะคายอาหารทางไหนอ่ะมันจะยืดมันจะปลดปล่อยธาตุอาหารที่เราสะสมตรงไหนอ่ะมันสะสมไม่ได้มันก็เป็นโรคแต่ในกรณีเนี้ยหนึ่งถ้าแตกใบอ่อนก็ไม่ต้องกลัวนะ
อืม ครับ
คุมด้วย13 0 46ฉีดคุมไว้เลยครับสะสมอาหารไว้
ครับ
แล้วก็ถ้า จะให้ดีอ่ะต้องหว่านแคลเซียมโบรอนเอ้ยหว่านโดโลไมต์ปูพื้นไว้เพื่อ
โดลไม้
เลย0 5 2 3 4อ่ะ
ต้องการแคลเซียม ขั้นตอนการสะสมอาหารครับอย่างผมเนี่ย
อืม
จะฉีดได้อีกครั้งเดียว คือรอบใบนึงฉีดได้ไม่เกิน2 ครั้ง
13 0หรือว่า10หรือว่า0 3 2 3 4
กรณีเราฉีดสารแล้วแต่ใบอ่อนแรบต้องใช้13 0 46ในกรณีที่ใบยังไม่แก่เราพ่นสารไปแล้วเนาะอีกสักหลังจากพ่นสารไปแล้วสัก7 วันพี่ใช้0 5 2 3 4ในการ เร่งให้ใบแก่ครับเร่งให้ใบแก่แล้วใบไม่โตมากฮะ
อืม
จะใช้ 2ตัวได้นะถ้าอากาศอย่างปีนี้ใช้0
อืม
5 2ดีกว่าถ้าอากาศมัน
เนี่ย
แห้งใช้10 5 2 17ครับแล้วแต่จังหวะอากาศอีกทีครับ
อ๋อต้องดูอากาศด้วย
ครับครับ
อืม
เนี่ยเมื่อก่อนเป็นอย่างนี้เนาะเรียกยางไหลตามกิ่งอะไรนะพอฉีดตัวนี้มันจะหายหมดครับไม่เป็นนี่ก็ไม่เป็นครับ
เออ อืม
ที่ตัวนี้คืออาหารพืช
อืม
อาหารพืชครับอาหารพืชคือจุลธาตุ
ถ้า
ของผมอย่างนี้นะพี่ไม่ซื้อผมพี่ก็ใช้ตัวเฟสติลอนคอมบิโซลูตอะไรก็ได้ที่ธาตุอาหารหลักเนาะแต่ที่พี่ใช้เพิ่มไป3
อ๋อซองๆน่ะ
เท่า ของผมเนี่ยมันแค่นี้มันแค่นี้พอ
อืม อืม
พี่ลองดู คืออย่างนี้เนาะเคยเป็นยอดไม้ฝาดไหมครับ
เคยเป็นแต่มันก็หายมาแล้ว
อย่างนี้นะ
อืม
คือทุเรียนพี่หลายปียังฮะ10มีไหมเป็น10 ปี
เป็นสิบอะเป็นสิบอะ
ใบยังโตอะไรปกติไหมฮะ
อืม
ใบใช้ได้เนาะ
คืออย่างนี้นะ
แต่ไม่ถึงอย่างเงี้ย
พี่ครับอย่างนี้นะพี่คือทุเรียนแก่หรือไงเราเข้าใจว่าทุเรียนแก่ใบต้องเล็กเนาะเพราะมันแก่แล้วรากไม่ดีไม่ใช่หรอกครับพี่ใช้
อืม อืม อืม
จุลธาตุผมคือถ้าจุลธาตุผมก็ใช้ตามนั้นนะ200 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตรแต่ถ้าไม่ใช่พี่หาซื้อเองพี่เน้นสังกะสีเนาะพี่เพิ่มเป็น3 เท่า
อืม
อาการอะไรอะไรก็แล้วแต่ถ้าพี่เห็นเนาะมันเริ่มใบเล็กใบเหลืองขาดสังกะสีเราจะรู้นะน้องรู้เนาะ
อ่า
บิดงออะไรเงี้ย
อืม
พี่ครับมันขาดแล้วนะมันแสดงให้พี่เห็นเนี่ยมันป่วยแล้ว
อืม
โอ้มันใช้สามเท่ามันเกินโดสเขาเปล่า
อืม
พี่ลองใช้เลยครับผมใช้มาตลอดใช้3 เท่าเลยครับพี่
อืม
อืม
ใช้3 เท่าสังกะสีใช้3
อืม
เท่าเลยนะไม่งั้นพี่แก้ไม่ตก
อืม
อื
อืม
นะ
ม
โอ้ต้องใส่ให้
พี่อย่างนี้นะพี่นะที่เขาบอกมานะพี่อาการคือรักษาไม่ให้ขาด
ขวด
พี่ต้องแยกนะถ้าพี่ดีแล้วพี่ไม่ต้องใช้3 เท่าแต่ถ้าพี่เห็นอาการพี่ต้องใช้3 เท่า
อืม
ในกรณีจะให้หาย
อืม
ลองจินตนาการดูครับพี่นะ เหมือนอาจารย์โคสันบอกอะคิดวิเคราะห์แยกแยะครับแต่ถ้าเราแบบเราสมบูรณ์อย่างนี้แล้วพี่ใส่3 เท่ามันก็เกินแต่ไม่อันตรายนะเปลืองนะไม่อันตราย
อืม เดี๋ยวจะสวย